วันนี้ ถ้าจะมาเบิงสวนหลังบ้าน เริ่มแรกอันนี้ ข้างบักบวบ ปูนจ้าบักบวบอยู่ข้างใน
คุณนายย่างเข้าไปได้
ย่างเข้าไปได้ บักบวบหรือว่าบักน้ำ
โอ้ต้นบักใหญ่เลย
บักบวบหยังเขาเอิ้นบักบวบเหลี่ยม
บักบวบเรียนนะคะทุกคน
แล้วก็ออกมาค่ะเพราะว่ายุงมันเยอะมากค่ะออกมาได้แล้วค่ะ ข้างใน ก็จะมีต้นหยังต้นใบยะนาง
แล้วก็ต้นบักกอ
แล้วก็ต้นบักฮุง แล้วก็มีต้นผักบุ้ง
ต้นบักกอ
มื้อนี้เขามารีวิวสวนพ่อใหญ่อันนี้เขาเอิ้นบักบวบเหลี่ยม
แล้วก็ใบพัดกะเพราติแม่
บักบวบโบราณ
ใบพัดกะเพราจ้ะ
บออันนั้นผักอีตูจ้ามาออกมาเพราะว่ายุงมันเยอะ
โอเค
มุมนี้ก็สิเป็นบักเขียเคีย
มุมนี้ก็จะเป็นบักแค่ กับบักพริก
กับบักพริก บักเขียเคียกับบักพริก วันซื้อมันก็เกิดแล้ว ถัดมาก็จะเป็น อันนี้ต้น
ต่อไปก็จะเป็นต้นหมากกระเจี๊ยบเรียบ
กระเจี๊ยบแดงต้นมะกระเจี๊ยบแดง ต้นมะเขือ ต้นมะกระเจี๊ยบมี1 2 3 4 5ต้น
แล้วก็ต้นบักฮุง
แล้วก็นี่ต้นมะเขือ
แล้วก็หน่อไม้
นี่ก็ข้างยานาง ข้างยานางอันนี้กะ
หน่อไม้
หน่อไม้ หน่อไม้ หน่ออย่างก็ฮะ
หน่อไม้บักการ์ตูน
หน่อไม้
หน่อไม้การ์ตูน
หน่อไม้หวาน หาหน้าที่ก็เกิดหน่อไม้หวานหาหน้าที่ก็เกิด ก็กะ อันนี้
ไปตามมาตามมา
ตามมาตามมา
อันนี้ก็มากระเจี๊ยบอีกแล้ว
นี่ก็หมากกระเจี๊ยบก็บักบวบเหลี่ยม บักบวบโบราณ
เขามาถ่ายรูปได้ดิเนี่ย
อันนี้มันเป็นบักบวบเหลี่ยม บักบวบโบราณบักบวบเหลี่ยม บักบวบเหลี่ยมบักบวบโบราณแต่ว่าอันนี้เป็นบักบวบ แต่ว่าอันนี้บ่แม่นบักบวบเหลี่ยมมันเป็นบักบวบ เขาเรียกว่าบักบวบอิหยังล่ะแต่ก็บ่แม่นบักบวบเหลี่ยมจ้ามันเป็นบักบวบ คนละพันธุ์กันแล้วก็ต้นกระเจี๊ยบใหญ่ ข้างในก็จะเป็นผัก
อีเมีย
ไส้ผักไส้ แล้วก็ต้นลำไย
ต้นหมากลำไย
ต้นน้อยหนา
อันนี้ก็กระเจี๊ยบอีกแล้ว
ไป
อัน นี้ผัดกะเพรา
โอ้รู้แล้วเขาเอิ้นหน่อไม้สะดิ้ง
หน้าไม่
สะดิ้ง
ดิ้ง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 
ไม้สะดิ้ง 1 2 3 3 กอ ใบยะนาง
อันนี้ก็บักเขียบ
อันนี้ต้นใบบักกูด
อันนี้ก็บักเขียบ
ต้นใบบักกูด
บักเขียบเลยเนี่ย อันนี้บักเขียบ
อันนี้เลย ต้นผักหวานเอ้ยพ่อแม่น ต้นใบบักตูม ต้นใบบักตูมที่ว่าเอาไปกินกับลาบต้นใบบักตูมที่ว่าเอาไปกินกับลาบ
หันไป ต้นบะกูด
อันนี้ก็ต้นบักกูด ต้นมะกรูด ต้นมะกรูดก็สิเป็นหน่วยมันก็สิเป็นประมาณ
ใบบักกูดหอมอีหลีเด้เนี่ย
หน่วยมันก็สิเป็นประมาณนี้ ต้นมะกรูดแต่ว่าบ่แม่นมะกรูดหวานมะกรูดปอกเปลือก แล้วก็ ขอนำเสนอ น้อยหน่า แต่ว่ามันก็สิเป็นเพียแน่ เป็นเพียแน่
แม่แล้วนี่หอมเด้เนี่ย
อันนี้ก็สิเป็นผักเสียน
โอ๊ย อันนี้ก็จะเป็นต้นลำไยเป็นบ่แม่
ผักเสียน ครับ อันนี้มัน
อันนี้อีหยังนะอ้อย
เล็บสร้าง อันนี้สิเป็นมันเล็บสร้าง มันเล็บสร้างที่มันเป็นหัวใหญ่ๆ แต่เขาก็บ่ได้ถ่ายหัวให้เบิ่งเพราะว่าหัวมันอยู่ข้างใน นี่เป็นมันเล็บสร้าง อันนี้บ่แม่นต้นบักกูด นี่คือต้นมะนาว นี่คือต้นมะนาวที่เราไม่ได้รดน้ำมัน <laughs> ต้นบักนาวที่บ่ได้รดน้ำมันก็เลยเป็นแบบนี้มันตาย ฟังนี่ก็จะมีต้นบักมี่ต้นบักม่วง กับบักเขียบดกๆแล้วก็บักเขียบดกๆ อันนี้ต้น หวานไฟ อันนี้ต้นหวานไฟ ต้นหวานไฟย้ำนั้นมันก็จะมีดอกสีแดงๆนี่ค่ะอันนี้เขาเรียกต้น หวานไฟ นี่บักสีดามีกินตลอด ทั้งปี แล้วก็หน่อไม้สะดิ่ง ตรงนู้นค่ะ หน่อไม้สะดิ่ง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9ก่อนี่คือ หดน้ำสองมือก็ได้กินแล้วหดน้ำสองมือก็มีน้ำได้กินอ่ะถ่ายรูป <laughs> ยุ่งหลาย นี่ทางเขาหดน้ำ แป๊บเดียวก็ได้กินแล้ว หน่อมันก็จะประมาณนี้นะจ๊ะหน่อมันก็จะประมาณนี้ หน่อมันก็จะประมาณนี้ แล้วเราก็เดินรอบ กับต้นบักเขีย หมากลำไยโอ้ยบ่แม่นอันนี้ต้นบักข้อ อันนี้ต้นบักข้อ ต้นบักข้ออันนี้ต้นบักข้อ หมากข้อ ต้นมะเขือ มีหน่วยพร้อม มะเขือคืน สวนหลังบ้านเราก็จะมีประมาณนี้ คนถ่ายอย่าตีลัง อันนี้ก็จะเป็นต้นผักอีหุ่ม ต้นผักอีหุ่มเนาะ ต้นผักอีหุ่ม มะรุม นี่หน่วยมันก็จะเป็นจังซี่ อันนี้หน่วยอ่อนมัน หน่วยอ่อนมันถ้าหน่วยแก่มันก็จะเป็นแข็งๆเนาะ อันนี้ก็คือต้นผักอีหุ่ม เสร็จ ก็หมดแล้ว มีแค่นี้ หรือว่าข้างหน้ามันจะเป็นต้นบักม่วง ม่วงต้นนี้ ลูกดก ต้นหน่อย แต่ว่าลูกใหญ่ ลูกดก ลูกดก แล้วก็อันนั้นต้นบักกะท้อน ต้นบักกะท้อน ต้นกระท้อน ต้นบักต้อง ต้นบักต้อง เออ อันนี้ก็เป็นผักบุ้งปลูกในสวน โอเค และสวนของเราก็ <laughs> และสวนของเราก็มีแค่นี้นะคะ มีส่ำนี้ล่ะจ้า